ทำผมแบบนี้แสดงว่า ไม่จูเหมือนกันค่ะ ไม่ได้สระผมไม่มีเวลาสระผม คืนนี้กลับไปสระผมนอนเวลาเดิมตี 2
แต่แฟนโตไม่ได้
อุ้ยเอาให้พี่ตั้งเหรอคะ ให้พี่ตั้งเหรอ
ฮะ
อันนี้เอามาทำอะไร
นี่ใส่ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเปิด
โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ
มันมีอีกหนึ่งเบอร์แล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้แล้วเพราะมันเหินไปอ่ะ
ไม่เอาน้ำแข็งเหรอ
ฮะ
ดูฝนให้ใส่ได้นะ
แกะได้ค่ะแกะชี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ เขาเอาขาตั้งโทรศัพท์มาให้น่ารัก เมาไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินหนวดใส่กลับบ้านนะอุ้ม อิ่ม
อาหารหมู
มันโหดไปเนาะ เปล่าเปล่า มิงกะลาบาค่ะ B1 ลิป4โทนเนอร์ได้รับหมดแล้วนะคะ ได้แล้วแล้วอย่าลืมใช้นะ
ใหญ่สุดบอกว่าแม่
รีบใช้เลยค่ะ รีบใช้เลยแล้วก็รีบสั่งใหม่ก่อนที่ของจะหมดอีกรอบ หิวอ่ะ
เรียนอันนี้น้ำฟักใช่ไหม
อืม
น้ำฟักใช่ไหม
เอาป่ะยังฟัก อร่อยเหรอป่ะ เหมือนอะไร
ไป
อืม เหมือนแต่ไม่ใช่ อันนี้น้ำฟักนะทุกคนมันกินแล้วมีประโยชน์นะ เขาบอกกินแล้วผิวสวย
เอามาโหลไปเลย
สวัสดีค่ะปีใหม
น้องขอน้ำฟักเลย
่
ขอน้ำฟัก
คิดถึงปีใหม่ปีหนึ่งคิดถึงปีสามมาก โอ้ได้แล้วขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ เช้านี้คนที่อยากเรามากินข้าวร้านเขาแล้วเขาเอาที่ตั้งโทรศัพท์มาให้ด้วยต้องสองอัน
เหมือนกันนะลูกอันเนี้ย
เมื่อ
อันนี้ไม่ใช่
น้ำฟัก
คืน
ค่ะ
ก็
ใช้ลิปกลอสเมื่อคืนใช้
อันนี้เป็นลังเหล่าจีอ่ะ
คืออะไร
ลิปกลอสเบอร์3มาร์กปากก่อนนอน ตื่นมาปากเลิศมากพี่ขวัญ
มันเป็นน้ำมีสังแน่กว้างไทย
เลิศจริงๆค่ะแต่พี่ขวัญชอบใช้ลิปออยล์เบอร์1มาร์กริมฝีปากนะ
ชา ชาเหรอ เอาป่ะชา
เมื่อกี้ไลฟ์ขายลิปกลอสกับน้องปอด้วยค่ะ ชื่นใจจังเลย เมื่อกี้ไปขนตัวที่คาดผมมาให้เพิ่ม วันที่23นี้เดี๋ยวเรามีไลฟ์กันใหม่ มีของมาแจก มีของมาให้กันอีก วันที่ 23นี้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะตอน1ทุ่ม
เอาชาก็ได้ลูกชา
ลิปคอลลาเจนใช้ดีมากพี่ ใส่แล้วปากอมชมพูใช่ไหม
ชาแดง
รู้เลย ลองเอาเบอร์3มาปากหมัก ปากนุ่มๆลื่นๆใช่จริงๆ
ไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้
ลิปกลอสของพี่ขวัญเราเป็นลิปกลอสที่มันเป็นแบบว่าทรีทเมนต์อยู่ในนั้นเยอะไง
อันนี้แก้ว
สามารถแบบทาเป็นทรีทเมนต์ตอนกลางคืนก็ได้อะ ส่วนอันนี้คือแต้มยาอยู่นะ เพราะว่า ยุงกัดบิ๊กจับยุงกัดยังไม่หายเลย ยังเป็นจ้ำๆอยู่เลยนะทั้งตัวไม่ได้เป็นอีสุกอีใสนะคะ แค่โดนยุงกัด อ้าวไม่ใช่ของเราเหรอ
กินหลายๆอย่าง
กินแต่ถั่วเนี่ยตอนเนี้ย
เสร็จแล้วรีบบินกลับบ้าน
จริงเหรอปอ ไหนปอมาขึ้นจอกับพี่ดิ
ปอคือใคร
มันขึ้นจอยังไงนะ กดคำขอป่ะ กดขอยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย
ขอโทษค่ะ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้จ้า ไหนอ่ะ หาน้องปอไม่เจออ่ะ มาเลยค่ะ
ใส่แล้วนะ มันรถไถเยอะไปเลย
ได้ได้
ไม่ก็ไม่ได้ไถรูปไหน
ได้ได้ <laughs>
ทำตัวแบบไหนแล้วให้มันน่ารัก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้น่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายได้ก่อนพี่กินนะ เออพี่เคียวพี่ไม่สวยอย่าเพิ่งถ่ายพี่ ตอนนี้ถ่ายได้เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ้ยข้าวยังไม่ถึงปากเลยโทรศัพท์แจ้งเตือนว่าให้นอนแล้ว อะไรนะ ใช่ น่ารักตอนนี้ได้มองแต่จานอาหารคนอื่นเขามองไปมองมา ยังไม่ถึงคิวเราสักที ไหนแอนเชิญปอมาดิ มาทานกับน้องอุ้มค่ะวันนี้พาน้องอุ้มไปซื้อของ ที่เราไป เอาไปแจกวันที่23ไงแล้วเราก็ไปเดินกันแต่ตอนนี้เพิ่งได้กินข้าวเย็นอุ้มเป็นลมไปแล้วนะ อุ้มเป็นลมไปแล้ว มีตัวแล้ว ว้ายมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ของโปรดขวัญ แต่ว่า นี่อันนี้คือเอ็นอะไรนะคะ เอ็นข้อ
เอ็นไก่ค่ะ
ไม่อันนี้เราเรียกต่างกันยังไงอะ
อันนี้เป็นเอ็นไก่ค่ะ อันนี้เป็นเอ็นข้อไก่
เอ็นไก่อันนี้เอ็นข้อไก่แค่ประโยคเดียวคำเดียว ขอบคุณค่ะ พี่ชอบเป็นเนี้ยนะ น้องปอ น้องปอสวอตหนักไหมเนี่ยแอน น้องปอทั้งน้องแอนเลย ไหนดูมือหน่อยดิ ชูมือหน่อยแล้วชูมือ ชูมือนี้ชูมือ ได้ยินเสียงพี่ไหมเนี่ย แอนได้ยินเสียงพี่ป่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไหนดูหน่อยดิเกิดผลงานอะไรขึ้นอ่ะ เลิ <laughs> ศละ เก่งมากแม่น้องปออ่ะเขาช่วยไลฟ์ขายกับน้องแอน
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่กับหนูกับปีใหม่
อ๋อกับปีใหม่เหรอกับปีใหม่เหรอ
ใช่พี่เชิญปีใหม่สิ
ปลอบใจอุ้มแหละได้ไปปลอบใจกันเองตอนเนี้ย เก่งมากพี่ชื่นใจสุดๆเดี๋ยวให้กินหม่าล่าไม้หนึ่ง เวะ
บอกน้องแอนไตปลามาให้ไตปลา
แอน
คะ
ไตปลาแห้งนี่เอามาให้พี่อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้ใหม่พอดีแอนอยู่ใต้เดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้หรือจะให้ส่งไปให้ก็ได้
ไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้ก่อนหลังปีใหม่มาเจอพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวเอาไปให้
งานนี้ค่ะ น้องปอเก่งมากมือนี้จริงๆพี่ไม่กินข้าวก็ได้พี่เห็นปอทำงานเนี่ยพี่แล้วพี่อิ่มอกอิ่มใจมาก ต้อนรับสู่สาวยูซี่นะคะใครๆก็สวย
สมมติเต็มมือแล้วพี่ขวัญเต็มแขนแล้วนะ
กินได้เยอะๆเลย
แต่มองไม่เห็นอ่ะ
เก่งเก่งเก่งคราวหน้าเอาสกอตเทปมาแปะดีๆนะ ตอนแต้มใจเย็นๆนะ นี่พี่เจนนี่น้องปอเป็นตัวแทนของB3 B3 กับB1เราจะอยู่คู่กันตลอดไป
ใช่ วันนี้ปอก็ขายแทนพี่ขวัญไปเลย
อะไรนะ
ปอก็ขายแทนพี่ขวัญไปเลยวันนี้พี่ขวัญกินหม่าล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งขายของกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งก่อน
นี่ค่ะ
ไปพี่ให้ไปพักพี่ให้ไปพัก
ไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวพี่กินข้าวพี่กินข้าวด้วยกัน วันนี้อยู่ด้วยกัน
โอเคแล้วลงไงอ่ะ
เอาออกยังไงอะเอาออกไม่เป็นอะ
นั่นสิเราจะลงกันยังไงอ่ะ
พี่หมี ไหนไหนจูไหนเด้ ปอจูใหม่ดิปอจูใหม่ดิ ปอจูใหม่ดิปอ ปอชูลิปใหม่ดิ
ปอชูแขนลูกปออย่าเพิ่งเป็นลม
ลงกัน
พี่ไม่ได้ยินอ่ะ
ปอชูมือก่อนปอ
ปอชูลิปปอ
ปอเอ้ย ปอ ก็ปอเป็นลมไปแล้วเหรอ
ปอหูตึงปะเนี่ย
เหมือนของน้อง
ปอน่าจะหูตึงแล้วแหละพี่ว่า
ปอค้างเปล่าปอได้ยินไหม ปอยกแขนขึ้นให้พี่ขวัญหน่อย
ยกแขนยกแขนชูได้ชู
ปอชูแขน ปอ วู้ ปอ
ปอไม่สนใจพี่เลยอ่ะปอ
ปอ ปอยกแขน
ที่นั่งแล้วเดี๋ยวทำให้ค่ะไม่เก็บตังค์
อ่ะยกแขนโอเค
ได้
ยกค้างไว้พี่ขวัญยกแล้ว
เดี๋ยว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 ไป เก่งมากเก่งมากแคปแล้ว
เยี่ยม
ชาแดงมันก็จะมีแต่อันนี้รสชาตินี่อร่อย
ชามะนาว ชามะนาวนี่มาจ้ะ
มะนาวหมดแล้ว
ชามะนาวหมด ชาองุ่นก็ได้
องุ่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
อะไรทีนี้เราออกยังไงอ่ะเก่งมากขอแพทย์สนามช่วยน้องปอที
เราจะไป ปอจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ยเรียกรถพยาบาลเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลงไงวะ
บ๊ายบายน้อง เอาออกยังไงอ่ะ
เออ
ดูแล้วดูแล้ว ให้ไปพักให้ไปพัก เมื่อกี้ให้เจอกับน้อง น้องจะช็อกแล้วตอนเนี้ย
เป็นไรอ่ะ
เลยให้น้องไปพัก
ก็ช่วย
ปลาอร่อยไหมอุ้ม เค็มป่ะ เผ็ดป่ะ รสชาติอะไรนะ เอาเหรอ
เผ็ดเลยนะ
แล้วเขาเอาไว้ไหนเขาเอาไว้นี่ป่ะ พี่ขอช้อนส้อมหน่อยได้ไหม เรื่องความอ้วนมันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ค่ะ
บัว แม่ซื้อเลย
เรื่องของวันนี้คือเราต้องกิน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  ช่วงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปวิ่ง นี่อะไรก็ของเรา แม่ เห็ดหอม วันนี้เอวหลวมแล้วนะเอวหลวมแล้ว เขาเอาปีกไก่มาทำ น่ากินมากเลยทุกคนดูนะ
มันมีถั่วอะไรมาบ้างนะ
นี่
ได้
นี่
เตยไป ถั่วกลม
น่ากินมากเลยน่ากินน่ากิน พี่เจนกินไก่อยากกินเผือก เนี่ยผลไม้พอดีเลย อุ้ย โอ้ไปไหนแล้วไม่รู้ พี่โอ้หนีไปไหน พี่อูเอาที่ดินไปจำนองวัดยัง
ๆเขาเอามาอย่างละสาม
ตอนนี้ที่ดินของทุกคนได้จำนองเสร็จเรียบร้อยยังคะ น่ากินมาก วันนี้กิน พรุ่งนี้ลด อือหือ อร่อยมากมาก
เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ
อร่อย
แล้วอันนี้เขาคิดตามไม้ใช่ไหม แต่เห็ดนี่มันมีสองไม้
เขาเป็นชุด
เหรอ
ร้านม่วงเหล็กแล้วก๋วยเตี๋ยว ที่สระบุรีอะฮะ อร่อยมาก อืม
หิวอ่ะ
อร่อยไหมอุ้ม ไม่ได้หิวแม่มันอร่อยจริง ขวัญเป็นคนที่ชอบอาหารจีนอยากไปอยู่จีนทุกวันเลยอ้าวพี่อุ้มมาแล้ว พี่คุยกับเจ้าอาวาสวันแล้ว ผลสรุปคือว่าไงพี่ พี่อู้เดี๋ยวคราวหน้าพี่อู้มาจะพาพี่อู้พาปีศาจทุกคนมากินร้านนี้ บอกเตยกลับมาจากสุพรรณยัง บอกพ่อต้องหายป่วยแล้วแหละเตย อันนี้ของโปรดขวัญเลยขวัญชอบมากๆ อันนี้ก็ของโปรด ทุกคนว่าวันนี้ขวัญจะกินหมดไหม
ได้เรื่องกินค่ะ
ใช่ของโปรดพี่ขวัญเลยปลาต้มผักกาดดอง พี่เจนนี่วันหลังเรามากินที่นี่กันนะ พี่หมีขึ้นมาจากใต้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะพามากินร้านนี้ ร้านโปรดหนูเลยอาหารจีนกินได้ทุกวันเลยจริงๆร้านเนี้ย วิ่งมาเพื่อกินอยู่แล้วใช่ปลายระดับเรา เห็ดหอมคือ เข้าเนื้อมากเลยอ่ะ ขอเห็ดหอมเพิ่มที่หนึ่งได้ไหมคะแล้วก็ขอช้อนส้อมหน่อย
เอาได้ค่ะ
อันนี้เก็บได้เลยค่ะขอจะพอช้อนส้อม
ช้อนชอบ
ไก่ก็อร่อย
วินว่าชิมไปข้าวอย่างไร
พออ่ะพูดไปอ่ะ ห้องเขาปิดเสียงดีมากเลยอ่ะ ข้างในเปิดเพลงดังมาก อยากไปหาB1แล้วต้องรีบมานะเผื่อB1จะอ้วนแล้วจะจำB1ไม่ได้นะ เขาเลือกB2หรือเปล่า แม่กับอุ้มกินไก่อร่อย
ไม่สั่งข้าวเหรอ
ลืม เราเอาข้าวกันสองจานแม้แบ่งกัน
เขาเป็นถ้วยมาใช่ไหม
เออ อุ้มสั่งให้พี่หน่อยเด็ กินได้คนจีนไม่ถือหรอกใช้มือ พี่ติดใจพลานนี้นี่แหละ อุ้มหนึ่งตอนนี้พี่อยู่ที่ออฟฟิศเก่าปะ
ทันไหม ทันไหมไม่ทันใช่ไหม
ตอนแรกพี่ติดที่สาขาทาวน์อินทาวน์ มันมีอีกสาขาหนึ่ง อืมใช่ มันอยู่ใกล้ๆกัน พี่เลยติดใจเลย
ตรงข้ามไปรษณีย์เลย
ขอข้าวสองถ้วยนะ พี่โอรีบไปรีบกลับเที่ยงคืนกลับบ้าน เที่ยงคืนกลับบ้านเราเที่ยงคืนกลับบ้านเรา
โอ้ย
อืม ไม่ใช่เที่ยงคืนพรุ่งนี้พี่อุ๊บเที่ยงคืนวันนี้ ทำไมขวัญกินอะไรมันไม่อร่อยเลยอ่ะ กินอะไรก็อร่อยทุกอย่างอ่ะ พี่หมีหรือพี่โอเลย เจเลอ่ะ 2 ชั่วโมงไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยค่ะให้เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจหมุนเวียนเพราะเรา ทำไมรู้สึกว่าขวัญหยิบอะไรมาก็มีแต่ไก่ อืมปลาเนี่ย ปลาต้มผักกาดดอง อืม ขอบคุณค่ะ ถั่วถั่ว อืม โอ้ ยังไงดีอ่ะ
ก็ไม่ได้ตัด
เนี่ยนะ เขาไม่มีแอร์ เออหนูตักอันนี้ขอบคุณค่ะ ช้อนส้อมพี่ยังไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วสักครู่นะคะ
ช้อนส้อม
ဟိုဘက်ဆိုင်ကိုလေးလာပို့ခတ်ထားတယ်ရောအမတို့ဆိုင်မှာ
ไปแล้ว
ဟိုဇွန်းလေဇွန်းနဲ့ခရီးသူတောင်းတာလေအခုကခရီးပဲရှိတယ်ဇွန်းကမရှိတော့ဘူးဘယ်ရောက်ပါ
<laughs> ขอบคุณจ้า พี่เขาช่วย นี่เห่ามะ อ่ะ สั่งมาค่ะ พี่เขาสั่งมาให้น้ำซุปคนนั้นเลย ไม่มีปลาเลย นี่เห่าเหรอ เก่งแล้วเก่งภาษาจีนอีกแล้ว อุ้ม แบ่งข้าวคนละครึ่งกับพี่มา แม่ข้าวได้แล้ว แม่ลองกินน้ำจิ้มนี้ยัง
อร่อยนะ ไก่ที่
อืม อร่อยอร่อย มันเป็นแบบกระเทียมอ่ะ เท่านี้ อะไรนะ
เขาไม่สั่ง แต่ข้าวอร่อย ข้าวก็ดีนะ
ข้าวเขานิ่มใช่ไหม ข้าวนิ่มใช่ไหม ทุกคนเตรียมตัวนะเดี๋ยวขวัญกินข้าวเสร็จขวัญกลับไปที่บ้านเดี๋ยวขวัญจะไปอาบน้ำสระผมแล้วมาไลฟ์ต่อ เดี๋ยวเรามาจบที่สกินแคร์
ไม่ดึกเลยเหรอ
ก็ต้องสระผมอ่ะ
ตั้งนาฬิกา ตั้งนาฬิกานอน
อืม ต้องปลุก แจ้งเตือนไว้ให้นอน ยังไม่กินข้าวเย็นเลย พี่เขาน่ารักมาก ให้เขามีแต่วุ้นเส้นไม่มีปลาเลย
ทุกอย่างเขาจะใส่น้ำมัน
အဲ့ဒီနေရာမှာကိုပဲဆိုင်ပါလေတကယ်လို့အဲ့ဒီနေရာ
ดินเนอร์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเดี๋ยวไป live skincare routine กันใหม่นะ กินเยอะแน่นอนจ้ะ ดุย หายคิดถึงแล้ว
ခုနကတော့လည်းတခါပြောထားတယ်လေမာကြတာ။